จู่ๆน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเป็นภรรยาของ FC ได้จั่งใดคะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าเสียหายน้องมากๆ นี่มันเกินไปสำหรับเด็กอายุ 10 กว่าๆ 10 ปลายๆ ที่ต้องมาเจอค่ะ บอสโจกะทนบ่ไหวนะคะ ออกมาปกป้องลูกสาวอย่างสุดใจเลยค่ะ ต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถแล้วก็มี FC เยอะมากหน้าหลายตาค่ะ แบบร้อยพ่อพันแม่มารวมตัวกันในคำว่า FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นเกย์ กะเทย ตุ๊ด ทอม ผู้ใหญ่ เด็กน้อย ผู้เฒ่า ผู้ชาย แม่ญิง มีทุกเพศทุกวัย มีทุกบริบทการทำงาน มีทุกสมองค่ะ บางคนสมองก็ดีดี บางคนสมองก็ต่ำต่ำ สำหรับคนที่นี่แหละ สมองต่ำก็คนคนนี้นี่แหละ คือเกินไป รักเกินไป ชอบเกินไป จนทำให้มันเดือดร้อนไปถึงน้อง เชื่อว่าคันมันเป็นเรื่องที่บ่เสียหายกับน้อง บอสโจสิบ่แคปมาแน่นอนค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอปัญหาหรือว่าเจอกระแสหลายมากๆ เลยค่ะ แต่ถ้าจะไปให้ตามทุกกระแสของน้องเนี่ยไม่ไหวนะคะ คือกระแสนี้ทำให้บอสโจเนี่ยมาแคปมาแล้วก็มาโพสต์ทางเฟซบุ๊กบอกว่าหลากหลายเนาะมวลมนุษย์ แล้วก็บอกว่าเข้าใจอยู่ว่าฮัก แต่อันนี้ชนิดเพ้อคลั่งโลกทั้งใบ นานาจิตตังเนาะคนเฮา ตอนแรกก็ไปเห็นว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง มันเป็นแอคเคาท์ของทาง FC นะคะ มีชื่อ มีสองชื่อเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันบ่ ทุกคน คนเดียวกันนะคะ คนเดียวกันเนาะ ที่คลั่งไคล้ในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเกินไป เกินงาม เกินคำว่า FC ค่ะ น่าจะมีคนแคปมาให้บอสโจดูนั่นแหละทุกคน คือเขาเข้ามาโพสต์เนี่ยถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นที่รักของคุณหญิงรัตนาภรณ์มานานๆ จนคุณหญิงรัตนาภรณ์เนี่ยหลงเสน่ห์ผู้บ่าวเฒ่า ฮ่าฮ่าฮ่า บ่พ้นเป็นเมียผู้บ่าวเฒ่าอย่างข้อย คือเสียหายน้องมากว่าน้องน่ะเป็นเมียผู้บ่าวเฒ่าค่ะพี่น้อง แชร์เพลงของน้องมาค่ะ ฮักอ้ายแพ้เด้งดึง นี่ค่ะ อีกโพสต์หนึ่งเนาะ แล้วก็มีต่อมานะคะ อีกโพสต์หนึ่งค่ะ โพสต์ต่อกันหลายเดือนแล้วนะ เธอทำให้ฉันหลงรักหัวปักหัวปำ ชาตินี้อย่าได้คิดจากฉันไปไหนนะที่รัก คุณรัตนาภรณ์เมียสุดที่รัก โอ้ย แล้วก็มีอีก อรุณสวัสดิ์คุณภรรยาสุดที่รัก และคุณพ่อคุณแม่มีความสุขมากๆ นะครับ แล้วก็แม่ของลูกฉันน่ารักเสมอ เดี๋ยวแอดมินขอตั้ง เดี๋ยวสาวเนยขอตั้งสติก่อน คือขนาดนี้เลยเหรอ มันขนาดนี้เลยใช่ไหม คุณชอบแล้วคุณเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ดังนั้นพฤติกรรมของบุคคลคนนี้คุณศิริชัยนี่แหละค่ะพี่น้องไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ เขาไม่เรียกว่า FC ค่ะ เขาเอิ้นว่าล้ำเส้นค่ะพี่น้อง ล้ำเส้นก้าวก่ายแล้วก็แบบว่ากรอกข้อมูลเท็จใส่ระบบคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมเด้อเจ้าเด้อผิดพรบคอมอย่างยิ่งมากๆเลย แล้วก็ปักปำผู้อื่นว่าเป็นภรรยากับของนี่ผิดคักผิดแน่เนาะ แล้วเขาก็เป็นบุคคลสาธารณะนำนี่เสียหายค่ะ เขาเอาผิดนี่บ่รอดเด้อค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะนะคะ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ยอม พอเห็นบอสโจเนี่ยโพสต์แบบนี้แล้วเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย แบบนี้มันไม่ใช่คนปกติแล้วนะ มันกลายเป็นว่าถ้าพูดตามภาษาวัยรุ่นนะคะ ที่มันต้องเจอเนาะวัยรุ่นที่แบบว่าพวกเมนเกาหลี ติ่งเกาหลีที่ต้องเจอหรือว่าอะไรแบบว่าพวกไอ้นักร้องเคป๊อปอย่างต่างๆที่ต้องเจอ เขาเรียกว่าซาแซงค่ะ ทุกคนเขาเรียกว่าซาแซง ซาแซงที่อยากได้ศิลปินมาเป็นของตนเองคลั่งรักนักหนา ดีไม่ดีนะคะ ติดตามไปทุกที่ที่ไปได้ เป็นแบบว่าอยากได้ศิลปินมาเป็นของเจ้าของนะพี่น้องเป็นเห็นหลายนะ บางคนเฮ็ดของใส่ก็มีเด้อระวังไว้เด้อค่ะ แล้วก็เนี่ยเฮ้ยนี่มันล้ำเส้นมันไม่ใช่รักแล้ว มันจะทำลายชื่อเสียงลูกสาวเลยนะนั่นไอ้บ้าเพ้อเจ้อคำพูดแต่ละคำทำได้ทุเรศมากๆ แบบนี้ควรไปปรึกษาพบแพทย์ด่วนค่ะ ใครเป็นญาติพาไปรักษาทีค่ะโรคจิตบ้าไปแล้ว วิปริตระวังหน่อยนะคะ ไอ้แก่เนี่ยอย่าปล่อยให้อยู่เลยทีเดียว แบบนี้ควรที่จะไปพบจิตแพทย์ สมองมันน่าจะป่วยนะคนแบบนี้เชิญไปพักผ่อนคลั่งได้แต่อย่าเกินเลย ฝากถึงเวลานั้นระวัง FC จะไม่ทนคือแบบนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าหลงหรอกค่ะ เขาเรียกว่าทำอนาจารทางวาจา ลบหลู่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยการโฆษณาผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์ ฟ้องร้องได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะเฮาเนี่ย เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นคนของประชาชนบอสระวังอย่าให้คนแบบนี้เข้าใกล้อีหลาเด้อจำหน้าไว้เด้อค่ะพี่น้องโรคจิตมากๆเลยป่วยก็ไปพบแพทย์เนาะเพ้อเจ้อเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคือมันผู้ใหญ่จัดให้แล้วครับเห็นไหมทุกคนผู้ใหญ่ก็ออกมาเนี่ย ทางบอสโจถือว่าออกมาเป็นการปกป้องอย่างสุดใจไปหาลูกสาวสุดที่รักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จริง ๆ มันก็เหมือนที่สาวเนยพูดนั่นแหละมันมีกฎหมายพรบคอมคุ้มครองเราในการก่อข้อมูลเท็จการปักปำอะไรต่างๆนานาเนาะมันสามารถเอาผิดกันตรงนี้ได้ถ้าเขาจะเอาเนาะถ้าเบิ่งว่าคันบ่หยุดน่าจะมีสิทธิ์นะคะ อ่านมาแล้วก็สงสารน้องนะคะ พี่น้องที่ได้เห็น เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่อยู่ซื่อๆของเจ้าของโดยตลอดแต่ดราม่านี่หรือว่าสิ่งที่บ่ดีเนี่ยแล่นเข้ามาหาน้องตลอดเวลาเลยค่ะด้วยความที่น้องเป็นคนที่ ไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นเนาะ น้องบ่ได้เล่นอิหยังและน้องบ่เห็นอิหยัง ไผสิเฮ็ดหยังกับน้อง ไผสิว่าหยังน้อง น้องบ่เห็นนะคะพี่น้อง น้องเคยได้ยินน้องบอกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยเล่นโซเชียล น้องไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ ใครโพสต์อะไร ใครว่าอะไรให้น้อง น้องไม่ค่อยเห็น ข่าวดีข่าวหยังน้องก็บ่ค่อยเห็น น้องว่าจั่งซี้ เพราะว่าน้องน่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเห็นแต่โพสต์มาลัย มาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ ในรายวันเท่านั้นเลย สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องบ่ได้โพสต์อิหยังพร่ำเพรื่อ นานๆ ทีจะมาโพสต์ร่ายยาวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ที่น้องขึ้นเวทีน้องก็มาโพสต์ร่ายยาวถึงมื้อแรกที่น้องเข้ามาเหยียบบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละค่ะพี่น้อง น้องบ่ค่อยโพสต์ แต่ก็เห็นใจแล้วก็พ่อแม่เชื่อว่าจะเห็น ถ้าบอสโจออกมาโพสต์ขนาดนี้แล้ว แล้ว FC เนี่ยก็ปกป้องอย่างสุดใจ น้องเป็นเด็กที่บริสุทธิ์มากๆ น้องเป็นคนที่แบบว่า คันอายุน้องเนี่ยเพียง 18 บ่พี่น้อง น่าจะ 18 ไหม ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะคะ คือกำลังสิเป็นสาวนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังมีความเป็นเด็กน้อย ยังมีความเป็นคนที่ฮู้จักความ ฮู้จักว่าไปลามาไหว้อิหยังต่างๆ นานา แล้วก็เฮ็ดให้คนเอ็นดูน้อง แล้ว FC เนี่ยมองว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักอยู่ตลอดเวลา สิมาว่าน้องไปเป็นเมียไปเป็นภรรยาเนี่ยมันก็บ่ถูกต้อง มันเสียหายกับน้องหลายเติบหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนคนนี้เนาะ ถ้าได้มาเห็นคลิปนี้ หรือว่าได้มาเห็นโพสต์ที่บอสโจโพสต์ มันบ่แม่นแล้วพี่น้อง มันเกินไป เขาเอิ้นว่าล้ำเส้นนะคะ มันบ่แม่นเรื่องดีกับน้องเลย มันเฮ็ดให้น้องนี่เสียชื่อเสียง สำหรับคนที่บ่แม่น FC น้องและบ่ฮู้จักน้อง ผ่านๆ มาเห็นน้อง ไม่ได้ติดตามน้องอย่างจริงๆ จังๆ อ้าว เด็กหญิง เด็กน้อยคนนี้ไปเป็นภรรยากับไอ้ตาแก่คนนี้จริงเหรอ จั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดให้เสียหายน้อง พอเข้าไปเบิ่ง เอ้ย เป็นคนดังนี่นา จั่งซี้ พี่น้อง คือบางคนเขาไม่รู้จักจริงๆ นะ เอา คนบ่ฮู้จักอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้อง อันนี้กล้าเว้าเลย เพราะว่ามันก็มี FC หลายๆ กลุ่มเนาะ ประเทศไทยเฮามันมีจักว่า 60 กว่าล้านคน มันไม่มีใครรู้จักน้องทุกคน ถ้าผ่านมาเห็นแบบนี้มันก็จะทำให้เสียหายมากๆ ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นนี้ค่ะ